สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆเป็นคนมีความสามารถนะครับ วันนี้ขอนำเสนอ นะครับ ซื้อหนึ่งแถมสี่นะครับ เหมาะสำหรับการทำ ดี ซี เอ พอร์ตเกษียณรวย พอร์ตเพื่อการศึกษาของบุตรหลาน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วคราวนี้กองทุนรวมนะครับที่ผมให้ชื่อไว้ว่า ใน episode ก่อนหน้านี้คือกองทุนรวม โฟร์ in วัน นะครับ อันนี้เป็นกอง trust นะครับ กอง trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์บัวหลวงออฟฟิศนะครับ แล้วเรามีกฎเกณฑ์อะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เรา นะครับในฐานะที่เป็นนักลงทุนเราต้องดูก่อนว่า เอ เกณฑ์เงื่อนไขที่เราตั้งไว้เป็นยังไงบ้าง เราเข้าไปดูเรื่องของงบการเงินก่อนนะครับ เราดูก่อนว่า เอ๊ะ B WORK เนี่ยเขามีกำไรเสถียรหรือไม่นะครับ เขามีทรัพย์สินรวมทั้งหมดนะครับ สี่พันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านในปีนะครับที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เขามีหนี้สินรวมอยู่ หนึ่งพันสามสิบสอง ล้านนะครับ รายได้นะครับ โดยเฉลี่ยแล้วอย่าง สี่ ปีนี้นะครับ ห้าร้อย กว่าล้านนะครับ ปีล่าสุด หกร้อยสิบเจ็ด ล้านอย่างเงี้ย รายได้ถือว่าเสถียรนะครับ เพิ่มขึ้นนิดๆหนึ่งนะครับ ส่วนรายจ่ายก็จะอยู่ราวๆ สองร้อยห้าสิบห้า ล้านจนถึง สองร้อยแปดสิบสี่ ล้านอย่างนี้นะครับ อันนี้เพื่อนๆไปดูในส่วนของ price to book value ก็คือว่าเราอยากจะทราบว่า เอ๊ะ กองทรัสเนี่ยมันมีส่วนลดราคาหรือเปล่า เราก็ไปดูนะครับ จากที่ราคาอยู่ที่ สิบเอ็ด บาทนะครับ ยี่สิบ สตางค์ต่อ หนึ่ง หน่วยการลงทุนเนี่ย ตอนนี้ราคาล่าสุดอยู่ที่ สี่ บาท ยี่สิบ สตางค์ต่อ หนึ่ง หน่วยการลงทุนนะครับ ลดลงไปถึง เจ็ด บาท ซึ่งก่อนหน้านั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ราคาเนี่ยกับมูลค่ากับมูลค่าต่อหุ้นทางบัญชีถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นะครับ ลดลงมาเรื่อยๆ ณ ตอนนี้นะครับ เศรษฐกิจของเราเนี่ยในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยหลายๆตัวก็นะครับ ราคา ลงมาเยอะนะครับ เป็นช่วงโอกาสดีที่ว่าเราได้ซื้อนะครับ ในช่วงที่ราคามีส่วนลด ณ ตอนนี้คือ price to book value อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สอง เท่า หมายความว่าอย่างไร ก็คือสินค้าราคา หนึ่งร้อย บาทเนี่ย นะครับ ขายให้เพื่อนๆ สี่สิบสอง บาท มีส่วนลดราคานะครับ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แล้วเรามาดูมูลค่าต่อหุ้นทางบัญชี ตอนนี้เขาอยู่ที่ เก้าจุดเก้าสี่ บาทต่อหนึ่งหน่วยการลงทุน แต่เขาขายให้เพื่อนๆเนี่ย สี่บาท ยี่สิบ สตางค์ เห็นไหมครับ มีส่วนลดราคา หมายความว่าอย่างไร เพื่อนๆซื้อกองทุนกองทรัส B WORK ณ วันนี้ สี่ บาท นะครับ ยี่สิบ สตางค์ต่อหุ้น เลิกกิจการวันพรุ่งนี้นะครับ เพื่อนๆได้กำไรทันทีนะครับ สี่ บาท ห้า บาท รวมจากกับต้นทุนแล้วก็คือได้กำไรร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วเราไปดูตัวต่อไปที่ขาดไม่ได้นอกจาก price to book value และมีส่วนลดราคาแล้ว เราไปดูตัวต่อไปก็คือว่า อัตราเงินปันผลเป็นยังไง เห็นไหมครับเพื่อนๆ เมื่อก่อนซื้อได้ สิบเอ็ด บาทใช่ไหมครับ ปันผลอยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนั้นก็ถูกต้องแล้ว ถ้าเราซื้อในหุ้นตัวเดียวที่มีการจ่ายปันผลนะครับ ใกล้เคียงกันทุกปีทุกปีเนี่ย ถ้าเราซื้อได้ในราคาสูงนะครับ ปันผลเราจะน้อยนะครับ เปอร์เซ็นต์ปันผล ยิ่งถ้าเราซื้อได้ถูกนะครับ เปอร์เซ็นต์ปันผลเนี่ย ก็จะได้เยอะนะครับ ในโอกาสต่อไปผมอาจจะทำคลิปว่า เอ๊ะทำไมนะครับ ซื้อหุ้นตัวเดียวกันทำไมได้รับเงินปันผลไม่เท่ากัน เพื่อนๆดูก็ได้นะครับ ปี หกสามเนี่ยนะครับ ราคา สิบเอ็ด บาท ได้ปันผล หกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ อันนี้นะครับ ราคา สี่บาทยี่สิบ แต่ได้ปันผลถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เรามาดูเกณฑ์ตรงนี้ก่อนว่ากองทุนรวม โฟร์ อิน วัน เนี่ยที่เราจะได้ชัวร์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเงินปันผลตอบแทนนะครับ นี่คืออย่างที่หนึ่งเลยนะครับ อย่างที่สองก็คือว่านะครับ การได้รับนะครับ เงินคืนนะจากการลดทุนคือลดจากราคาพาเนี่ยนะครับ เอามาจ่ายให้เพื่อนๆนะครับ อย่างเพื่อนๆดูเนี่ยคืนเงินนะครับ คืนเงินบาทต่อหุ้นเนี่ยเพื่อนก็คลิกเข้าไปดูเลยนะครับ ปีหกหกเนี่ยเขานะครับ ลดราคาเนี่ยครับ พูดง่ายๆคือลดทุนจากราคาพาเนี่ยนะครับ มาจ่ายคืนเงินให้เพื่อนๆนะครับสองช่องทางที่เงินจะเข้ามาหาเพื่อนๆคือเขาจะจ่ายเป็นเช็คกับ โอนเข้าบัญชีธนาคารที่เพื่อนๆผูกไว้กับพอร์ตการลงทุนในหุ้นของเพื่อนๆนะครับ อันนี้คือ ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สามก็คือได้ราคามีส่วนลดอย่างที่บอกไปเมื่อตะกี้ในงบการเงินเมื่อตะกี้ว่าเราซื้อได้ในราคา price to book value นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสี่สอง เท่า หมายความว่า ร้อย บาทเนี่ยเขาขายให้เพื่อน สี่สิบสอง บาทนะครับ ก็คือราคามีส่วนลดเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป อันนี้มีส่วนลดราคาตั้ง ห้าสิบแปด นะครับ ประการสุดท้ายนะครับ ก็คือเพื่อนๆจะได้ลุ้นนะครับ ก็คือได้เนี่ยสามอย่างแน่นอนละ นะครับ ได้ปันผลนะ ได้ เงินคืนจากการลดราคาพาลดทุนนะครับ จดทะเบียน สามก็คือ ได้ราคานะครับ ส่วนลดเนี่ยครับ มีโปรโมชั่นก็คือลดราคาให้เพื่อนๆนะครับ จากมูลค่าทางบัญชี เก้าบาทเก้าสิบสี่ ลดเหลือ สี่บาทยี่สิบ สตางค์ ประการสุดท้ายเลยคือเพื่อนมีโอกาสที่จะได้กำไรส่วนต่าง อย่างเพื่อนๆเข้าซื้อที่ราคา สี่บาทยี่สิบ ถ้ามันวิ่งขึ้นไปหามูลค่าที่ เก้าบาทเก้าสิบ เนี่ย สัก ห้าบาท หกบาทเนี่ย เพื่อนๆก็บวกอีกหลาย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือ capital gain นั่นเองนะครับ วันนี้ก็เลยนำเสนอนะครับ ซื้อ หนึ่งแถม สี่ หรือกองทุนรวม โฟร์ อิน วัน กองทัพ โฟร์ อิน วัน นะครับ กอง REIT โฟร์ อิน วัน ผมจะค่อยๆมานำเสนอให้เพื่อนๆนะครับ เลือกไปรับพิจารณาโดยเฉพาะนะครับ เงื่อนไขที่เราต้องดูอีกนะครับ ซึ่งเราต้องเจาะลึกเข้าไปใน fact sheet นะครับ เพื่อนกดเข้าไปปุ๊บนะครับ เพื่อนจะรู้เลยว่า เขาลักษณะธุรกิจเป็นยังไงนะครับ อันนี้จะขาดไม่ได้นะเพื่อนๆนะ ลงทุนในสิทธิการเช่าอาคารสำนักงานและพื้นที่เกี่ยวข้องของโครงการ True Tower หนึ่ง และ True Tower สอง ระยะเวลา สามสิบ ปีเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยจะสามารถรู้ได้เลยว่าเราจะลงทุนในกองทัพ B-Work เนี่ยได้อีกกี่ปีเห็นไหมครับจนกระทั่งเขาเลิกโครงการนี้ไปอย่างนี้เขาจดทะเบียน วันที่ก่อตั้งบริษัท สองพันสิบแปด ปัจจุบัน สองพันยี่สิบสี่ อย่างนี้ เพื่อนๆก็จะรู้ว่าประมาณ ห้าหก ปีนะครับ แต่เขาเข้าวันที่จดทะเบียนกับตลาดหลักทรัพย์เนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อนๆก็ ต้องดูว่าเอ้า สามสิบ ปี ถ้า สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็แสดงว่าตอนนี้ หกเจ็ด ก็คือ ห้าหก ปี เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ วันก่อตั้ง วันจดทะเบียน ฉะนั้นแล้วถ้า สามสิบ ปีก็คือเหลือ ยี่สิบสี่ ปี สมมติว่ากอง พูดเพื่อนมี นะครับพอร์ต ดี ซี เอ ยี่สิบ ปีอย่างเงี้ยเป้าหมายหรือ สิบ ปีเงี้ยตัวนี้ลงทุนได้สบายเลยนะครับ คือการลงทุนแนวเนี้ยมันเหมาะสำหรับนะการวิเคราะห์ดีๆละเอียดแล้วก็มันเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับในการที่จะมาศึกษาดูหุ้นรายตัวหรือกองทุนรวมโน่นนี่นั่นเราก็ ดี ซี เอ ไปเรื่อยหรือพอร์ตเกษียณเนี่ยเราก็ซื้อไปเรื่อยหรือสะสมเป็นรายเดือนรายรายปีเงินเหมือนกับเรานะครับทำประกัน ยี่สิบ ปีเรายังทำได้เลยนะครับปีละหมื่นสอง หมื่นสาม หรือ สองหมื่นสามหมื่น เนี้ยแต่ถ้าใครๆนะครับอาจจะลงทุนแนวเนี้ยหกเดือนซื้อครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยแต่อาจจะสะสมเงินทุกเดือนทุกเดือนหรือหนึ่งปีซื้อครั้งหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซื้อในช่วงที่เขา อย่างเขามีการจ่ายปันผลสี่ครั้งต่อปี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เราอาจจะซื้อวันที่เขาขึ้น เอ็กซ์ ดี นะครับหรือเขาคืนทุนเลยอย่างนี้แต่เราต้องหาเงินก้อนหนึ่งเป็นเงินสดเท่ากับจำนวนปันผลที่เราจะได้รับเพราะว่าการลงทุนแนว ดี ซี เอ คือการที่เราได้รับปันผลมาแล้วเราเอากลับเข้าไปในพอร์ตลงทุนเพิ่มเพิ่มเข้าไปนะครับโบนัสพิเศษหรืออะไรต่างๆรายได้พิเศษเราก็เพิ่มลงไปจนกระทั่งครบอายุสัญญาการลงทุนส่วนตัวของเราพอร์ตของเราขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งชื่อพอร์ตว่าอะไรพอร์ต ดี ซี เอ พอร์ตเกษียณพอร์ตประกันชีวิตพอร์ตเพื่อการศึกษาของบุตรธิดาของลูกหลานอย่างนี้เป็นต้นสมมติว่าลูกเราเพิ่งเกิดได้หนึ่งปีเราคิดว่าเราจะใช้เงินเนี่ยตรงเนี้ยอีกสักสิบปีถึงสิบห้าปีเนี่ยพอร์ตเพื่อการศึกษาของลูกอย่างเงี้ยเราต้องการเน้นความปลอดภัยความมั่นคงเนี่ยเราก็ยิงยาวไปเลยในตัวที่ดีนะครับเราเราพูดง่ายๆคือซื้อหนึ่งแถมสี่เนี่ยคือได้แน่นอนในสามอย่างหนึ่งก็คือได้ปันผลชัวร์สองก็คือเวลาเขาลดทุนจดทะเบียนเนี่ยเราได้แน่นอนสามก็คือได้ในราคามีส่วนลดโปรโมชั่นตรงนี้นะครับสำคัญมากๆนะครับซื้อได้ถูกกับกองทุนรวมนะครับแล้วต่อไปนะครับนอกจากเรารู้จักลักษณะธุรกิจแล้วก็ เรื่องของอายุสัญญาแล้ว เราไปดูข้อมูลที่สำคัญมากๆนะครับ ซึ่งเพื่อนจะขาดไม่ได้เลยคือ มีกองทุนรวมที่เข้าไปถือหุ้นในกองทัดกองทุนรวมกองรีทนะครับ หรือหุ้นตัวเนี้ย ยิ่งเยอะเนี่ยยิ่งดีนะครับ ผมมองว่าอย่างน้อยอย่างน้อยที่สุดต้องอย่างน้อยเจ็ดบริษัทถึงสิบบริษัท หรือเจ็ดบริษัทเจ็ดถึงสิบกองทุนรวมขึ้นไป อย่างผมดูเนี่ยนะครับ มีทั้งหมดสิบแปดกองทุนรวมด้วยกันนะครับ ผมนับดูแล้วตั้งแต่สำนักประกันสังคมสำนักงานประกันสังคมใช่ไหมบริษัทอาริอันอยุธยาประกันชีวิตจำกัดมหาชนเนี่ยธนาคารออมสินอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือพูดได้ง่ายๆคือ บริษัทเหล่านี้เขาจะมีมันสมองผู้เชี่ยวชาญที่วิเคราะห์เรื่องหุ้นหรือหลักทรัพย์เนี่ยโดยเฉพาะเลยเขาจะมีความเชี่ยวชาญ เขาจะมีเทคโนโลยีเขามี เอ ไอ อะไรต่างๆเขาเก่งกว่าเราหลายเท่าตัวดังนั้นมันจะเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไม่จ่ายปันผลให้เรานะครับ อันนี้คือเราเชื่อมั่นได้อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือฝากให้เพื่อนเพื่อนๆรับพิจารณานะครับ ซื้อหนึ่งแถมสี่ที่ผมมอบให้เพื่อนๆพิจารณาอีกหนึ่งตัวนะครับ ติดตามชมกันต่อไป ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ฝากกด Subscribe ติดตามนะครับ ให้เติบโตในโลกแห่งการลงทุนไปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับ